สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยมาแล้วครับ เก้าอี้เสริมนะครับ ตอนพิเศษนะฮะ กับพี่เอกราชแล้วก็กับน้องพลอยชิดจันทร์นะครับผม
ไม่ใช่มาหอวัง
อ๋อเหรอโอ้ยพลอยหอวังอีกแล้ว
ให้นายอ่ะ
กับพันเด็ก community นะครับนั่นเองนะฮะวันนี้ก็มาสามคนอีกแล้วเป็นสไตล์ใหม่ที่เราจะมีแขกรับเชิญมาทุกเทปเลย
อืม มาหาแถวเนี้ยหลงมาหลงทางมาเลยบอกเฮ้ยน้องมาช่วยช่วยหน่อย
อ๋อนี่ ไม่มีงานอะไรเงี้ยเหรอวันนี้
ไม่มีเจอเดี๋ยวไปรถเมล์เมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเจอป้ารถเมล์เหรอ
บอกเฮ้ยพลอยไปไหนอ่ะ
พวกพี่เล่นอะไรกันอยู่อ่ะเล่นอะไรกันหรอ
เออ
ไปว่าเขาป้ารถเมล์ได้ยังไงเขานั่งรถเมล์เขานั่งอยู่อย่างเดียว
ปีโน่อ่ะ
โอ้ กูแฟชั่นนะ
อย่าชงเลยอย่าชงนะ
จริงนะเนี่ย วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องฟุตบอลเหมือนเคยนะครับเรื่องกีฬาฟุตบอลนะฮะการที่แขกรับเชิญมารายการครับเอกราชจะต้องมีความรู้เรื่องของฟุตบอลเป็นอย่างดี
ค่ะ
ถูกต้อง
เพราะรายการเรานี่จะเอาพวกกะโหลกกะลามานี่ไม่ได้นะฮะ
คราวที่แล้วนี่อย่างเซียนเลยจำได้ป่ะ
โออย่างเซียนเลยฮะรู้จักเควินดอยไปก็จากงานนั้นนะฮะคุณ
เออ ดูป่ะพลอยไม่ดู
ยิปโซ มีความรู้เรื่องฟุตบอลแค่ไหนฮะน้องพลอยติดตามฟุตบอลมานานยังฮะ
มันมีแมนยู
เออ
มีอาร์เซนอ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟุตบอลเนี่ยคือกีฬาที่เล่นในสนามหญ้าสี่เหลี่ยมนะฮะ
ล มี อ่ะอันนั้นรู้อันนั้นรู้
แล้วก็เอามือเนี่ยเลี้ยงบอลแล้วก็ชุ
ไม่ใช่นั่นบาสเกตบอล
อ๋อมีความรู้
ใช้ได้
ทีมที่ชอบเลย
ทีมที่ชอบเหรอคะตอนแรกอ่ะชอบอาร์เซนอลเพราะว่าอองลีอยู่
อ๋อ ชอบอองลีเหรอ
ไม่ชอบ
ถ้าชอบออง
เปล่าห้อย
ชอบ
ลีนี่
ดี
ผู้ใหญ่นะเนี่ยชอบผู้ใหญ่
ถ้าชอบอองลีมองไปทางซ้ายเลยนี่เลยอองลี
เกิดปีเดียวกันเลยพลอยนี่โรงเรียน
นี่ ฉายาของอองลีคือไอ้กุนเชียง
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมครับทำไมต้องไอ้กุนเชียงครับพี่ฮะเข้ามาเยาวราชซื้อกุนเชียงหรือยังไง
คือ เขาชอบของมันๆอ่ะ
อ๋อชอบกุนเชียง
เออกินแล้วปากมันเลยอะไรเงี้ย
ก็ปากเขาห้อยไง
อ๋อ เฮ้ยรู้ด้วยเหรอ
ก็ปากเขาห้อยไงหัวเขาเกรียน
ทำไมชอบอองลีอะอองลีไม่เห็นจะหล่อเลย
มันเขาวิ่งเร็วอ่ะ
ไม่ที่ไอไอที่ห้อยไม่ใช่ปาก
เอาแรงอะไรเหรอ
ปอกกัปตันทีมเขาเวลาเขาเล่นเนี่ยมันจะ
อ๋อ
ใช่ใช่ชอบเดี๋ยวเออปาก
ห้อยลงมาบางแมตช์บางแมตช์แต่บางแมตช์ลืมใส่ปอกกัปตันมาก็ยังห้อย
ว่า
ใช่
อยู่
อะไรห้อยคะ
อ่าหมดแล้วล่ะ โถจะให้พูดเหรออ่าเมื่อก่อนชอบอาร์เซนอลเพราะชอบอองลีวิ่งเร็ว
อ่ะ เออ
แล้วเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เหรอตอนนี้ไม่ค่อยมีที่ชอบแต่ว่าที่หลายๆคนก็ชอบกันก็ชอบแมนยูก็ได้เลยไงตามกระแส
อืม
ฟุตบอลต้องเชียร์จากจิตใจไม่ใช่มาเชียร์แมนยงแมนยูตามกระแสอะไรอย่างนี้ทำไมชอบแมนยู
ใช่
เพราะมีลูนี่ลูนี่วิ่งเร็วเหมือนหมู
เฮ้ย ผิดแล้วผิดแล้วพลอยต้องคอนเซ็ปต์พลอยสิถามมันทำไมถึงชอบแมนยู
หมูป่า ทำไมชอบแมนยู
ก็แฟชั่นน่ะ
ไม่เห็นเกี่ยวเลยอ่ะ
เดี๋ยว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 อะไรมายุ่งอะไรกับพ็อปผมเนี่ย
เนาะ
ว่างไม่มีอะไรทำ
นี่ผมเอานี่มานี่ไก่ไง
ที่บ้านก็มี
เพื่อ
รู้จักไก่ไหม
ไม่จะเอามาใหม่เนี่ย
พ่อหนูชื่อไก่
ฮะ
แล้วอยู่ๆมาบอกชื่อพ่อต่อหน้าทุกคนแบบนี้ไก่จ้า
ไก่ ไก่ ไก่จ้ะไก่
นี่ล้อทั้งประเทศเลยนะนี่ล้อยันลูกบวชเลยนะ ฟุตบอลเนี่ยนะฮะพรีเมียร์ลีกก็ใกล้จะจบฤดูกาลแล้วครับพี่เอกราช
อืม อืม
เออ
ครับตอนที่เราบันทึกเทปเนี่ยเหลืออีกสามแมตช์สุดท้าย
อืม
ใช่
ล่าสุดเลยก็แมนยูเพิ่งแพ้อาร์เซนอลไป หนึ่งศูนย์
อืม
รู้เรื่อง
อองลียิงอองลียิงด้วยนั่นนั่นน่ะ
อืม อืม
เออ
เอาริมไม่อยู่หรอไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่ยิปโซ
เออยิปโซเชื่อนั้นนะ
ยิปโซจะยิปโซจะสุญญากาศมากจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เชื่อหมดเลย เออ
อันนี้ยังพอมีความรู้
เชื่อยิป
ขอนิดนึงขอนิดนึง
เออ เนี่ยเนี่ย
และอย่างนักเตะดวงใจเลย เมื่อก่อนเบ็คแฮมแน่เลย
คนที่หัวกินเกียนอ่ะ
หัวเกรียนๆนะครับในพรีเมียร์ลีกมีไม่กี่คนนะฮะ
<laughs>
พันกว่าคนจะบ้า
ซีดานป่ะ
กินเก็บ
ซีดานอ๋อชอบซีดานหลายๆท่านไม่รู้จักซีดาน
เออ
เออ
นะฮะซีดานก็เป็นนักเตะที่เล่นอยู่ในร่มผ้า
แต่เขาออก
แล้วมันสีมาก
ซีดานคือนักเตะฝรั่งเศส
ใช่
ใช่เลิกไปแล้ว
เก่งมาก
ชอบชอบ
เห็นไหมชอบแต่แก่ๆเลยนะ
ไม่คือชอบเพราะว่าเคยเคยดูเขาเล่นไงเขาก็เล่นเก่งดีอะ
เออ
อืม
เออ
ใหม่ๆไม่มีเหรอซีดานนี่เขาเลิกไปแล้วอ่ะ
เอาใหม่ๆเอาใหม่ๆไม่ไม่รู้จักแล้วอะคือความไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยอินเลยไม่ค่อยรู้อะ
อ๋อ
พลอยเควินดอยเก่งมาก
ใครคือเควินดอยอะ
พอแล้วครับ จะตกชั้นอยู่แล้วนี่วูฟเนี่ย
เดี๋ยวกลับมาอีกสองนัดสุดท้ายเควินดอยกลับมาฮะ
ใครคือเควินดอยอยู่ทีมอะไรยังไงเขาเป็นใคร
เควินดอยอยู่ทีมวูฟแฮมตัน
ยอดทีม
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะไปดูบอลที่อังกฤษด้วย
อะไร ไปดูแมตช์เอ่อแมนยูกับเชลซี
โอ้โหแล้วไปดูแมตช์แบบคือแมตช์เนี้ยคนอยากดูมากเพราะ
อืม
ใช่แล้วแล้วแล้วพี่ไก่ไปด้วยป่ะ
ว่า
พ่อหนูเหรอ พ่อหนูไม่ได้ไปด้วยอะค่ะพ่ออยู่บ้านค่ะ
อ๋ออ๋อพี่ไก่ไม่ได้ไป พี่ไก่อยู่นี่ พี่ก็ไปล้อพ่อน้องเขา
อ่าแล้วพ่อจริงป่ะ
ฟ้องพ่อ
โตแล้วนะเนี่ยยังล้อพ่อน้องเขาอีก
พ่ออะไรชื่อไก่
เออ
เข้าเรื่องดีกว่านะครับผมสำหรับแมตช์ต่อมาที่จะไปดูนะฮะก็ระหว่างเชลซีกับพี่ไก่นะครับ
อ่ะ ค่ะ อืม
แมนยู โทษโทษโทษเชลซีกับแมนยูนะครับผมเชียร์ใคร
อ่ะ เชียร์ใครเหรอเชียร์แมนยูดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะแมนยูดูเก่งกว่าเชลซีอ่ะ
จริงไหมฮะ
เป็นบางนัด
อ่า
คือมาเจอช่วงนี้เนี่ยแมนยูขาอ่อนแล้วก็คือเล่นหลายถ้วย
คือแมตช์นี้เป็นแมตช์ชี้ชะตาครับพลอยเพราะว่าถ้าเกิดสองทีมนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเชลซีเขาตามอยู่สามแต้ม
อืม
อืม
ในวันที่เราบันทึกเทปเนี่ยนะฮะยังไม่ได้แข่งกันนะฮะสมมุติว่าเชลซีชนะ
อืม
เชลซีขึ้นนำจ่าฝูงทันที
โอ
ลูกได้เสียที่
ขึ้นนำ
้
แต้มเท่ากันนะ
ทันที ตอนนี้บวกสามสิบแปดเท่ากันอยู่ลูกได้เสีย
อ๋อลูกได้เสียเท่ากันด้วย
เออคือแมนยูในคะแนนมากกว่าสามแต้มแต่ถ้า
อ่า คะแนนเท่ากัน
วันนั้นวันอาทิตย์เชลซีชนะคะแนนเท่ากันทันที
หนึ่งศูนย์ก็บวกนำหนึ่งลูก
มันก็บวกขึ้นไปหนึ่งลูก
คือตอนเนี้ยสมองแบบลอยไปแล้วอะคือพูดถึงอะไรอยู่งง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำตัวเป็นฉากไว้ถ้าในกรณีที่แมนยูชนะแชมป์เลยไหมครับ
ยังสิเพราะว่านัดที่แล้วไป
ยังอีกเหรอ หกแต้มเลยนะ
เขาต้องชนะอีกสักสองนัดอะเอาชัวร์ๆ
นี่เขาเล่นมาจะหมดยังเนี่ย
เหลือแค่สามแมตช์
เหลืออีกสามนัดไงตอนนี้นำนำเชลนำเชลซีสามแต้มใช่ไหม
อ่า อ่า
ถ้าชนะหนีไปหกมันเหลืออีกสองนัด
อ๋อ
สองนัดสุดท้ายแมนยูต้องแพ้แบบทุเรศทุเรศอ่ะ
ซึ่งมันก็คงไม่แพ้หรอกใช่ไหม
ซึ่งไป ซึ่งสองแมตช์สุดท้ายไปเจอกับใครนะ
เจอกับแบล็คเบิร์นกับแบล็คพูล
โอ้โหทีมอันดับทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยอันดับแย่ๆเลยนะครับนี้แมนยูกินนิ่มอยู่แล้วสองแมตช์สุดท้าย
แก เออ กินนิ่มอยู่แล้วสองแมตช์สุดท้ายน่าชนะแน่
เชลซีสองแมตช์หลังเจออะไรครับเอเวอร์ตัน
เจอนิวคาสเซิลกับเอเวอร์ตัน
โอ้โห
เอเวอร์ตันนี่ต้องไปเยือนด้วยไง
เอเวอร์ตันนี่โหดนะทีมนี้ยากนะนิดนึงครับพลอยครับรู้จักเฟอร์นันโดตอเรสไหมครับ
ยาก
รู้จักค่ะ
คือใครครับ
คือนักเตะคนหนึ่ง
อ๋อ ผมวอนทีมงานแล้วก็ผู้บริหารทันเด็ดเลยนะครับว่าที่หลังจะเลือกนักแสดงมาดารามาขอมีความรู้นิดนึงเอาใครมาวะเนี่ย
<laughs>
เอาแค่นี้ความรู้แค่นี้เอามา
รู้เรื่องไหมเนี่ยเอาดูบอลบ้างอะไรบ้างโอ้โหสมมติว่าเชลซีชนะ
ได้ ขึ้นนำ
เชลซีขึ้นนำ
อืม
ดีใจไหมฮะ
นิดนึงอ่ะ
นิดนึงแต่ถ้าแมนยูชนะดีใจไหมครับ
เออ เฉย
อ๋อเฉยเฉ
โอ้โห
ยเฉยเฉยเฉยนะฮะ
คือเยอะเป็นแชมป์มาเยอะแล้วไงมันเฉยๆมีอะไรวะ
คือแมนยูแชมป์มาเยอะมากรู้ใช่ไหมฮะแมนยูแชมป์เยอะมาก
คือถ้าถ้าวีแกนเป็นแชมป์อะไรเนี่ยโอ้โหฉลองเลย
อ่า
อันนี้คงเป็นไปไม่ได้มั้งพี่หนูว่า
ฉลาดนะยิ่งคุยยิ่งฉลาดนะเนี่ยเออเปลี่ยนตัวได้
อ่า
คืออะไร
ไหม
คือปกติคนที่มารายการเราเนี่ยเออจะแบบว่าตามเราไม่ค่อยทัน
เออ หรือทำเป็นตามไม่ค่อยทันก็ได้พลอยทำอย่างนั้นก็ได้
เออหรือว่าแต่ว่าวันนี้
อ๋ออ๋อตามไม่ทันน่ะ
คือวันนี้พลอยมา
อะไรอะคะ <laughs> เงี้ยอย่างเงี้ยเหรอ
ฝากบอกพ่อไก่ด้วยนะครับผมดูแลลูกด้วยฮะลูกไม่เต็มแล้ว
เงี้ย เงี้ยเงี้ย
โอ้โหแล้วประชอก
ใช่ไหม
มาดูสถานการณ์ของอีกทีมนึงดีกว่าอาร์เซนอลนี่มีโอกาสไหมครับ
รอชก มีโอกาสปีหน้าฮะอาร์เซนอลเนี่ย
คือไม่ทันแน่ๆ
คือมันไปเสียคะแนนอย่างพวกทีมเล็กๆเยอะ นะมันชนะนัดใหญ่ๆชนะแมนยูนี่มันสายเกินไปแล้วไม่ทันละ
อืม คือสมมติว่าอาร์เซนอลจะชนะเอ่อจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ต้องเกิดปาฏิหาริย์ยังไงครับพี่
คือตอนนี้อาร์เซนอลตามแมนยูหกคะแนน
หกคะแนนครับเหลือสามแมตช์เท่ากัน
เหลือสามนัดสุดท้ายต้องให้แมนยูแพ้สองนัดเป็นอย่างต่
หืม
แล้วนอนชนะรวด
ำอาร์เซนอลชนะรวด
แล้วเชลซีก็ต้องไม่ชนะด้วย
แต่ลูกได้เสียก็ยังเป็นรองแมนยูอยู่นะ
โอ้ยากแล้ว
เออยากยากยาก
ตอนนี้ใครอยู่ที่หนึ่งที่สองที่สามอะคะ
ที่หนึ่งคือแมนยู
อืม
ที่สองคือเชลซี
อือฮึ
อ่า
ที่สามอาร์เซนอล
อือฮึ
ที่สี่แมนซิตี้
ที่ห้า
อือฮึ
ลิเวอร์พูล
ที่สิบสอง
เออดูโพสกันนะ โห
<laughs>
คนนะครับไม่ใช่ข่าว ซี เอ็น เอ็น โถได้รู้ได้ได้รู้หมดขนาดนั้นสิบสองเอาจริงด้วยนิวคาสเซิล
โอ้ ไหนไหน
มีอยู่เว้ยมีอยู่
ครับ
เอ๊
เว้ย
แล้วมันดูคะแนนกันยังไงอะคะ
เอาไม่ต้องดูแล้วล่ะถ้าดูไม่รู้นี่คะแนนตารางชัดขนาดนี้แล้ว
อ๋อเหรอ ไม่ใช่เรา
เอาไปดูซะแล้วบอกว่าดูยังไง
ไม่ใช่เรา เราไม่เข้าใจไงว่าทำไมมันถึงแบบทำไมมันคือมันต้องชนะเท่าไหร่เท่าไหร่ถึงจะแบบ
โอเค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 อ่าเดี๋ยวผมขอเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะครับผมในการที่จะอธิบายรากเหง้าของกีฬาฟุตบอลให้กับพลอยได้ฟังนะครับผมฟุตบอลนะครับครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อย
โอ๊ย
สามสิบแปดนะฮะ
สมัยพระเจ้าจินซีฮ่องเต้
ครับผมตอนนั้นใช้ลูกมะพร้าวแทนโอ้ยนี่ก็พาออกนอกเรื่องคือฟุตบอลเนี่ยชนะจะได้สามแต้ม
อืม
เออ
เสมอหนึ่งแต้ม
อ้าว
ใช่
แพ้ไม่ได้แต้ม
เออ
อ๋อ
แข่งกันทั้งฤดูกาล
อ่า
จนสุดท้ายใครแต้มเยอะที่สุดก็รับถ้วยไป
อ๋อแค่นั้นอะ
อืม
แค่นี้เองครับ
ใช่
ไม่เห็นจะยากเลย
จะยากอะไร
<laughs>
ก็แฟชั่น ลิเวอร์พูลบังอาจมากที่มาแซงทีมรักของผมท็อตแนมฮอตสเปอร์
ทีมรักของพี่คือ ท็อตแนมฮอสเปอร์อยู่ในลอนดอนมา
ลอนดอนครับลอนดอนจะมีหลายทีมครับมีอาร์เซนอล
ใช่ อ่า
เชลซี
มีเชลซีนะฮะมีสเปอร์
เวสต์แฮม
เวสต์แฮมอืม
เวสต์แฮมก็ลอนดอนนะครับคือเขาว่าเชียร์สเปอร์ส่วน
เออ
ค่ะ
คนนี้เขาเชียร์
วูฟ
วูฟแฮมตันสเปอร์ลิเวอร์พูลครับเขาต้องแย่งชิงเอ่ออันดับอันดับสี่ใช่ไหมฮะ
แย่งไม่แย่งที่ห้ากัน
อันดับห้าอันดับห้าเพื่อได้ไปยูฟ่า
ที่สี่ก็เป็นแมนซิตี้ใช่
ใครมีลุ้นครับเหลืออีกสามแมตช์
คือสเปอร์ไปพลาดสเปอร์คุณเองนี่แหละ
พลาดฮะพลาด
มัวแต่ไปลุ้นพวกแชมป์บอลด้วยไง
ใช่
แล้วในลีกเนี่ยมันเสียคะแนนให้พวกทีมเล็กๆ
แพ้แบบไม่น่าแพ้หลายทีสเปอร์
เจอวูฟจำได้ไหมที่เสมอสามสามอ่ะ
อ๋อเสมอเสมอเสมอสามสามใช่พลาดท่าไป
เออ ใช่แล้วที่เหลือเนี่ยมันมีสเปอร์ต้องมีลิเวอร์พูลอยู่นัดหนึ่ง
นะฮะ เดี๋ยวนะฮะสเปอร์มีเยือนแมนซีก่อนนะฮะ
ใช่
อ้าวมีเจอลิเวอร์พูลมีเจอกันเองอีกแมตช์หนึ่งครับนี่คือตัดสินเลยนะฮะ
ใช่ ไอ้มีผ้าห่มไหมช่างมันให้นอนไปเลยเนี่ยเออ
แล้วก็เจอเอ่อเดี๋ยวนะฮะสเปอร์ไปเจอกับเบอร์มิงแฮมนะครับ
เออ ใช่
จะลิเวอร์พูลเนี่ยจะเจอกับแอสตันวิลล่า
เออ
แล้วก็เจอสเปอร์ กล้องช่วยดูสภาพสังคมฟอนเฟสหน่อยนะฮะ นี่คือสภาพนะครับของเด็กที่สอบ admission ไม่ผ่านนะฮะ
โอ้ยไม่หนุกเลยเอาอะไรที่เข้าใจหน่อยเจ พี่
อะไรหรอกนี่เธออ่านสิข้างหลังเนี่ยอ่านสิเนี่ยเข้าเว็บไปเลยเนี่ย
โอ้ยน้ำลาย
อ่ะนิดนึงเมื่อกี้เราพูดถึงตอเรส
เออเอากลับมาตอเรสละ
เฟอร์นันโดตอเรสเนี่ยเขาถูกทีมเชลซีซื้อมาจากลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวเท่าไหร่รู้ไหมครับ
อ่ะ อืม อืม ไม่รู้ค่ะแต่เยอะ
ไม่ถูกครับไม่แพงครับ
ทำไมอ่ะ
ห้าสิบล้านปอนด์อ่ะ
ห้าสิบล้านปอนด์นี่คือถือว่าไม่แพงเหรอคะบ้า
เงินไทยเท่าไหร่เงินไทยเท่าไหร่ห้าสิบล้านปอนด์
ตอนนี้ปอนด์เท่าไหร่แล้วอะ
ตีไปห้าสิบ
ค่าตัวของเขาครับ
บ้านี่คือค่าตัวแบบคือซื้อตัวมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ซื้อตัวมาเลย
ซื้อตัวมาเลย
ห้าสิบล้านปอนด์นะฮะ
แล้วยิงไปกี่ประตู
เล่นไปทั้งหมดนะครับเก้าร้อยหนึ่งนาที
อ่า
หรือประมาณสิบห้าชั่วโมงยิงประตูแรกได้แล้วยิงเวสต์แฮมซึ่งลูกที่ยิงนั้นผมดูภาพช้าหลายทีมากๆถ้าไม่ติดน้ำจะไม่เข้านะครับผมเรียกอะไรมันลากไปแล้วมัน
เห็นอยู่
มันติดน้ำแล้วกองหลังมันถลำไป
นั่น เออเออ
น้ำช่วย
นั่นแหละ
จริงๆเข้าใจป่ะเขาซื้อมาห้าสิบล้านปอนด์น่ะ
เออ
เออ
แล้วเล่นไปตั้งเกือบสิบแมตช์แล้วยิงยิงไม่ได้อย่างเงี้ยเครียดไหมล่ะ
เออ เครียดดิ
เออบางคนซื้อมาซื้อมาเร็วๆแป๊บเดียวซื้อยิงได้แล้วก็มี
อ๋
เออ
ยิงแมตช์
อ
บางบางบางตัวได้มาฟรีๆยิงเป็นตับเลยอ่ะ
แรกก็มี เออ
เออ
อ๋อ
ไอ้นี่ห้าสิบล้านปอนด์เนี่ยรู้สึกไงฮะที่ตอเรสยิงได้
ใช่ ฮะ
คิดว่าจะเป็นการเปิดหัวไหมว่ายิงต่อเลยยิงต่อเลยหรือว่ายังไง
ผมว่าช่วงนี้ตอนนี้สำรองไปก่อนนะคือมันยังปรับตัวไม่ได้นักเตะที่ย้ายมาช่วงครึ่งฤดูกาลเนี่ยพลอย
อืม
มันยังปรับไม่เข้ากัน
จริงไหมฮะที่ว่าเพื่อนๆเชลซีไม่ค่อยส่งบอลให้ตอเรส
คือตอเรสมันชอบไปยืนชอบเล่นซ่อนแอบชอบไปยืนอยู่หลังพวกกองหลังอะไรพวกนี้หาไม่เจอแม้แต่พวกเดียวกันเองก็หาไม่เจอ
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ อ๋ออ๋อ
เลยไม่รู้จะส่งให้ใคร
ก็เลยไปส่งให้ใคร
ไม่เหมือนตอนเล่นให้ลิเวอร์พูล
ครับ
เล่นลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่หน้าสุดตำแหน่งดีที่สุดแต่อยู่เชลซีเนี่ยบางทีแบบมีด็อกบ้าลงอะไรเงี้ยตอเรสต้องไปอยู่ที่อื่น
อ๋อ อ๋อ ต้องหลบมา
เออแล้วเพื่อนหาไม่เจอ invisible
อ๋อฮะ
อืม
แล้วแมตช์ที่จะเจอกันระหว่างเชลซีกับแมนยูข่าวล่าสุดนะฮะอันเชลบอกว่าจะเอาตอเรสลงตัวจริงถ้าลงตอเรสจะยิงได้ไหมครับ
ไม่ได้หรอก
นี่
ไม่ถามแก ถามเอกราช
คือตอเรสตอนอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ยชอบยิงแมนยู
ก็ดูท่าทางแล้วแววไม่น่าจะ
ใช่ไหมคือเล่นกับเนมันยาวิดิชเซนเตอร์แมนยูเนี่ยตอเรสเร็วกว่า
ครับ
ยิงได้บ่อยแต่เล่นในเชลซีเนี่ยสงสัยยาก
อ๋อนะฮะ
เห็นไหม
สำรองไปก่อนดีกว่าแล้วลงครึ่งหลัง
อืมนะฮะ
แล้วถ้าฝนตกเยอะๆน้ำท่วมด้วยเนี่ยนะยิงแน่น
จะได้ลูกติดน้ำอีกที
ลูกติดน้ำ
ออฟไซด์คืออะไร
ออกจากเอ้ยอยู่ไอ้ตรงไอ้นั่นไม่ใช่นั่น corner ไม่รู้อะ
ช่างมันเถอะครับเราก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรนะฮะ
อธิบายอยากรู้
เอางี้ไซส์คือการเอาเอ่อเอาบาง
ไซ
ไซส์เป็นกิริยา
เอ่อไซส์
ไซอ่ะ
off ก็คือ off ก็คือฉันเหมือน
ออฟอะออฟออฟออฟเอา
คนไม่มีกำลังจะหมดแรงออฟไซด์
เฮ้ นี่คำสุดท้ายขออะไรอย่างได้ป่ะคำสุดท้ายขอทีทีเลย
อะไรฮะ ผมให้เอกราชสรุปเลยแล้วกันว่าจบฤดูกาลนี้พรีเมียร์ลีกห้าอันดับแรกครับเรียงเลยครับ
จำตอนบอลโลกได้ไหม
จำได้ครับ
ตกรอบแรกแล้วนาวเลย
ผิดกันละนาวโอ้โหบราซิลอย่างนั้นอย่างนู้น
เฮ้ยตอนนี้ไม่ยากไม่ยาก
แต่สเปนพี่ถูกไงพี่บอกสเปนเข้าชิงถูก
แต่เราบอกเป็นแชมป์เหรอ
พี่ไม่ได้บอกว่าใครเป็นแชมป์แต่พี่กระซิบผมเงี้ย ไม่ได้บอกใครนะแต่แต่กระซิบผมเงี้ย
บราซิลเป็นยังไง
จำได้เลยผมไปดูที่เข้าสารนะครับ
เออ
บนจอไม่ได้มีนักเตะบราซิลอยู่เลยนะครับผม อ่ะห้าห้า
อ่ะลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลตามมาด้วย
มันก็น่าจะตามนี่แหละ
จริงเหรอเรียงตรงนี้เลยเหรอ
เออ
แมนซีนี่มีสิทธิ์แซงอาร์เซนอลไหมก็ยากอยู่เพราะตามตั้งห้าแต้ม
คงไม่แซงเออคงไม่แซงอ่ะแมนซิน่าจะไปได้แชมป์เอฟเอคัพมากกว่าที่สี่แมนซิตี้ที่สามอาร์เซนอล
และ นี่แหละสองกับหนึ่งนี่แหละตรงนี้แหละเพราะมันสูสีกันอยู่
เฮ้ยเรามีสอง choice ไม่เหรอ
อ่ะสอง choice ครับสอง
อันนี้เราเราเราจัดก่อนวันอาทิตย์ไง
choice อ่า
ผมว่าเชลซีชนะ
อ่ะสมมติเชลซีชนะแมนยูแชมป์ไหม
โอ้แชมป์เลยที่ที่หนึ่งเชลซีที่สองแมนยูคือจะเป็นฤดูกาลที่แบบสุดยอดครับท่านผู้ชมไม่เคยเจอฤดูกาลแบบนี้มาก่อนเลยครับคือประเภทแมนยูมาตกม้าตายเลยเป็นไปได้ไงใช่ไหม
อ๋อ อืม น้อยน้อย น้อย
คือโอ้โหลูนี่ยิงลูนี่ยิงลูกนั้นแบบทุเรศคุณจำได้ป่ะ
ลูกไหนฮะ
สามหลาข้ามคานอ่ะคือปีเตอร์เช็คนี่นอนอยู่กับพื้นแล้วอ่ะ
อ่า ปังออกซะงั้นน่ะ
เออ
ไม่ไม่น่าเชื่อลูกนั้นไม่น่าเชื่อจริงๆ
แล้วไล่ตอเรสลงนาทีสุดท้ายเนี่ยทดเวลาไปแปดนาทียิงประตูชัยเลย
นั่นไง
ใครอย่าไปคิดอ่ะ
โหดมากอันนั้นโหดมาก
เออเชลซีเป็นแชมป์สุดยอดไม่น่าเชื่อ
นี่คือในกรณีที่เชลซีเอ่อเชลซีชนะแมนยูนะฮะแต่ถ้าแมนยูชนะเชลซี
เออ โอ้โหเป็นไปตามฟอร์มมันคือแมนยูแน่นอนมากท่านผู้ชมครับก็คือแมนยูอ่ะมาตรฐานนิ่งมาก
จบเลย อ๋อจริงๆเราเตรียมกับทางทีมงานไอเทียไว้ว่าเราจะถ่ายเป็นสอง take เราถ่ายก่อนวันที่แมนยูกับเชลซี
ถ่ายถ่ายสอง take ธรรมดาคือ take เดียวแล้วสองแบบไปเลย
อ๋อเหรอฮะก็ไม่ต้องตัดก็ให้คุณผู้ชมดูอย่างนี้เลย
คือ เออท่านผู้ชมงงก็เดี๋ยวย้อนกลับมาไง
อย่างนี้ก็คือก็โกงเลยครับผมก็คือถ่ายว่าใครชนะไว้แล้วสองทีอย่างนี้เหรอก็ไม่ต้องถ่ายอะไรก็คือทำไปแล้ว
ยังไง ยังไงก็ถูก
อ๋อยังไงก็ถูก
เออแต่ดูคนละที
แต่ถ้าถามจริงๆพี่ว่าใครแชมป์